สวัสดีครับ เบียร์ กันเองนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับสำหรับช่องของผมเนี่ยครับช่องเบียร์ กันเองเนี่ยก็จะเกี่ยวกับการซ่อมแบ็คโฮแนะนำการดูแลรักษาการใช้งาน การยืดอายุการใช้งานของรถแบ็คโฮเล็ก รวมถึงงานที่หลากหลายโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเป็นวิศวกรโยธานะครับ ก็จะมีอาชีพรับเหมาก่อสร้างเป็นหลักนะครับ ส่วนงานแบ็คโฮเนี่ยเป็นเป็นอาชีพที่ชอบ แล้วก็ใฝ่ฝันอยากที่จะทำมา อยากที่จะสร้างงานให้มันมีคุณภาพทำให้คนรู้จักชื่อ รู้จักบ่อทองของเราว่ามีช่างที่สามารถซ่อมแบ็คโฮเล็ก หรือสร้าง งานก่อสร้าง ที่ดีนะครับ จริงจังจริงใจครับ ใครได้ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทางช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ในงานเกี่ยวกับงานก่อสร้างงานซ่อมแบ็คโฮยังไงไว้เจอกันในคลิปนะครับ จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆเลยฮะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ